ผู้ใจบุญชาวท่าบ่อทุกภาคส่วนร่วมดำเนินโครงการจิตอาสาซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ ทำด้วยใจ ไร้งบหลวง เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนผู้ใจบุญทุกภาคส่วนในอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันดำเนินโครงการจิตอาสาซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ ทำด้วยใจไร้งบหลวงโดยได้ร่วมแรงร่วมใจรื้อถอนบ้านให้กับคุณยายพัดพวงเพชร อายุ แปดสิบเอ็ด ปี บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ สี่ ชุมชนโคกน้อยร่วมใจพัฒนา เขตเทศบาลเมืองท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นผู้มีฐานะยากจน และเป็นผู้ป่วยติดบ้าน อาศัยอยู่กับหลานชายอายุ ห้าสิบเก้า ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้ที่ไม่แน่นอน และสภาพบ้านชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากมีความยากลำบากไม่ปลอดภัยในการพักอาศัย โดยผู้ใจบุญที่มีจิตกุศลในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อ สถานีตำรวจภูธรท่าบ่อ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อ ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน ประชาชน รวมทั้งห้างร้านต่างๆ ร่วมกันบริจาค ชุดหน้าต่างพร้อมวงกบวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบริจาคเงินกว่า สี่หมื่น บาทในการดำเนินการก่อสร้างบ้านครั้งนี้ ซึ่งคุณยายพัดได้กล่าวว่าตนดีใจมากเพราะบ้านหลังเดิมมีความเป็นอยู่ที่ลำบากมาก และฝากขอบคุณผู้ใจบุญที่มาช่วยเหลือตนในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวยตลอดไป ร้อยตำรวจตรีสุนทรกรมธรรมมาสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อกล่าวว่าตนเองได้รับการติดต่อจากนางช้อยจารุศิวประธานชุมชนโคกน้อยร่วมใจพัฒนาว่า บ้านของคุณยายพัดพวงเพชรมีสภาพทรุดโทรมหลังคาบ้านยุบลงจึงได้มาตรวจสอบก็เห็นสภาพแล้วคงอาศัยอยู่ได้อีกไม่นานจึงได้ทำการปรึกษากรรมการชุมชนทราบว่าทางชุมชนได้ยื่นเรื่องไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการก็ได้รับแจ้งมาว่าไม่มีงบประมาณในการสนับสนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากว่างบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นหมดแล้ว เลยปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรในการช่วยเหลือคุณยาย เพราะดูจากสภาพบ้านแล้วไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัย จึงได้ทำการปรึกษาหลายภาคส่วนรวมทั้งคุณสายสมรจักรนารายณ์ซึ่งเป็นร่างทรงองค์ปู่ราชันนาคราชชุมชนสระแก้วร่วมใจพัฒนาได้ร่วมกันบริจาคเงินจากลูกศิษย์มาจำนวน ห้าพัน บาทเพื่อมาสร้างบ้านให้กับคุณยายพัด ซึ่งประธานชุมชนก็ได้ติดต่อไปยังกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อได้บริจาคเงินมาอีกส่วนหนึ่งรวมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อนพ้องใน เฟซบุ๊ก ไลน์ ร่วมบริจาคเงินมาได้เงินกว่า สี่หมื่น บาทซึ่งการดำเนินการก่อสร้างก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อโดยพันตำรวจเอกจำรัดจันแดงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อมอบหมายให้ทีมงานจากจุดบริการประชาชนตำบลโคกคอนรวมทั้งประชาชนผู้มีจิตกุศลมาร่วมสร้างบ้านให้กับคุณยายพัดได้มีบ้านใหม่ที่แข็งแรงและปลอดภัยในการพักอาศัยต่อไป
ภูธรท่าบ่อนะครับโดย ได้ทำหนังสือนำเรียนท่าน พันตำรวจเอกจำรัดจันแดงผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อแล้วก็ท่านรอง รองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามท่านพันตำรวจโทวิริยภาพวิริยวังคงขอรับการสนับสนุนชุดช่างท่านก็เลยให้ความเมตตานะครับอนุเคราะห์ชุดช่างนะครับนำโดยดาบตำรวจปิยวัฒน์กำเนิดเกิดนะครับหัวหน้าศูนย์บริการประชาชนตำบลโคกคอนพร้อมด้วยตำรวจอาสาตำบลโคกคอนนะครับมาช่วยที่นี้เรารื้อบ้านลงมาแล้วมันใช้การไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเสาไม่ว่าจะเป็นไม้ต่างๆก็เลยเป็นจะเป็นการสร้างเลยคือในลักษณะว่าเป็นเสาเก้าต้นนะครับสร้างสร้างเพื่อให้แกได้อยู่อาศัยตอนนี้เราไม่มั่นใจว่าปัจจัยที่ได้รับบริจาคมา จะพอหรือไม่เพราะฉะนั้นก็ ขอขอจากผู้มีจิตศรัทธานะครับที่จะร่วมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับตามโครงการนะครับ สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ทำด้วยใจ ไร้งบประมาณทางราชการนะครับ ตามตามกำลังศรัทธานะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางผู้สื่อข่าวนะครับทางทบห้าคุณอภิชาตินะครับที่ได้มานะครับมาเยี่ยมมาดูมาทำข่าวต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อสื่อได้กระจายออกไปคงจะได้รับความเมตตาจากผู้มีจิตใจเป็นกุศลได้ร่วมกันสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในครั้งนี้นะครับกับกับ หนึ่ง